สวัสดีค่ะผู้ที่สนใจภาษาอังกฤษนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันนะคะ โจทย์ข้อนี้เนี่ยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็พอจะมีจุดที่ให้สังเกตได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันขึ้นต้นด้วย if ใช่ไหมคะงั้น if Jeff to the teacher attentively อ่ะก็คอมมาแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นประโยคหลักใช่ไหมคะ he the answer to the question now อ่ะเราก็จะรู้เลยว่าเนี่ยเป็นโครงสร้างของ if clause นะคะ ก็ด้วยความที่ประโยคนี้เขาขึ้นต้นมาเป็น if ตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นโฟกัสของเราก็จะง่ายขึ้นนะคะ โอเค ทีนี้ประโยคนี้นะคะ ถ้าน้องๆอ่านไปเนี่ย เราพอจะจับเรื่องราวคร่าวๆได้ว่าถ้าเจฟเนี่ยเขามีคำว่า listen ที่เราต้องเติมเป็นหลักเป็นกริยาแท้ใช่ไหมคะ ถ้าเจฟเนี่ยเขาฟังครูอย่างตั้งใจ attentively ก็คืออย่างตั้งใจนะคะะเขาก็จะทำไม he know know เป็น verb แท้ในประโยคนี้นะคะ เขาก็จะรู้คำตอบนะคะเขาสามารถที่จะตอบคำถามนั้นได้อะนะคะ แต่มันมีคำว่า now เดี๋ยวนี้นะคะกำกับอยู่ข้างหลังทีนี้แล้วมันคือ if clause type อะไรกันแน่นะคะงั้นน้องๆก็จะเริ่มโฟกัสไปที่ type ต่างๆของ if clause นะคะ ซึ่งก็จะมี type 0 type 1 2 3 ใช่ไหมคะ3 type นี้แล้วก็ค่อยๆตัดค่อยๆดูเช็คโครงสร้างของมันนะคะโอเค ทีนี้ลองมาดูจาก choice นะคะหรือว่าอาจจะสังเกตจากการที่ด้วยความที่ประโยคนี้แปลไม่ยาก น้องๆอ่านปุ๊บก็พอจะเข้าใจได้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็พอจะคาดการลำดับเหตุการณ์ได้ว่าเจฟเนี่ยจะต้องแบบไม่ตั้งใจฟังครูอะใช่ไหมคะ ก็เลยตอบคำถามไม่ได้ หรือว่าถ้าตั้งใจฟังครูก็คงตอบคำถามได้ไปแล้วละตอนนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าสิ่งที่ตั้งใจฟังครูตรงนี้เนี่ยประโยคแรกเนี่ยมันจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนใช่ไหมคะ ถ้าตั้งใจฟังก็ตอบได้ การตอบคำถามเนี่ยมันจะต้องจะมาเกิดขึ้นทีหลังถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าเฮ้ยเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องเป็นอดีตถูกไหมคะ ต้องเกิดขึ้นก่อนและควรจะต้องเป็นอดีต แต่พอเราดู choice A B C D นะคะ had listen A กับ B นะคะสองตัวนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้า had listen เนี่ยเป็น past perfect ก็จะเป็น type 3ถูกไหมคะ เหตุการณ์ตรงข้ามกับความเป็นจริงในอดีต แต่พอเป็น listen เฉยๆ อันนี้ก็จะเป็น type 2งั้นเราลองพิจารณาตรงนี้ดูนะคะว่าถ้า listen เนี่ยก็คือต้องเหตุการณ์ตรงข้ามกับปัจจุบัน แต่เหตุการณ์เนี้ยเมื่อกี้เราสรุปว่ามันควรจะต้องเกิดขึ้นเป็นอดีตก่อน แล้วส่งผลให้เกิดเหตุการณ์อะไร ซึ่งกำกับมี now กำกับอยู่ ก็คือส่งผลมาถึงปัจจุบันนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นข้างหน้าเนี่ยไม่ควรจะต้องเป็น listen verb 2 ถูกไหมคะ ควรจะเป็น had listen ซึ่งเป็น past perfect นะคะอ่ะเราก็จะพอรู้แล้วว่า past perfect เป็น type ที่ 3 เพราะฉะนั้นโฟกัสของเราก็จะอยู่ที่ type 3 นะคะ ทีนี้โดยปกติ type 3ที่น้องๆอพอจะทราบโครงสร้างเนี่ย เราก็จะ if clause แล้วก็ตามด้วย subject แล้วก็ had บวก verb 3 นะคะทีนี้ type 3 มันจะคู่กับ main clause ซึ่งต้องเป็นอะไรคะwould อาจจะเป็น could ก็ได้นะคะ แล้วก็ have แล้วก็บวก verb 3 แบบนี้นะคะอ่ะซึ่งพอเราดูแล้วมันก็จะมี choice ที่ 2 ใช่ไหมคะ would have known อ่ะหลายคนก็จะเลือกคำตอบนี้ เพราะดูแล้วมันตรง type ที่สุดนะคะ แต่สิ่งที่มันขัดสิ่งที่มันจะแย้งนะคะ นั่นก็คือการที่มันมีคำว่า now อยู่ตรงนี้ละใช่ไหมคะ เพราะถ้าเกิดว่า would have known เนี่ยมันจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่ตรงข้ามกับอดีต ต้องเป็นเหตุการณ์ในอดีตด้วย แต่ตอนนี้ด้วย tense ของมันที่ใส่ adverb มาเนี่ยว่าเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันเหตุการณ์เกิดขึ้น now นะคะ เพราะฉะนั้นมันชักจะยังไงอยู่แล้วใช่ไหมคะนั้นมันเป็น if clause type 3 จริงหรือเปล่านะคะ น้องๆต้องพิจารณาเพิ่มนะคะะครูย้ำอีกทีนะคะว่าเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนแล้วมันก็ส่งผลมาถึงปัจจุบันนั่นหมายความว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอดีต และส่งผลมาถึงปัจจุบันไม่ได้ส่งผลในอดีตด้วยกัน เพราะฉะนั้นมันจะเป็น type 3ด้วยกันได้ไหม มันก็ไม่ได้เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ไม่ได้หมูหมูใช่ไหมคะ มันกำลังวัดเราในระดับที่สูงขึ้น นั่นก็คือเป็น if clause อีกหนึ่งอย่างที่เราเรียกว่าเป็น mix นะคะ conditional mix conditional ก็คือการผสม type นะคะผสมอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูจากตัวอย่างประโยคนี้กันนะคะถ้าครูใช้ประโยคนี้นะคะ บอกว่า if he had completed his bachelor degree นะคะถ้า he had completed อันนี้ had บวก verb 3 ก็จะเป็น type 3 ถูกไหมคะ เป็น past perfect ตรงนี้เป็น type 3 นะคะชัดเจนนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นในอดีตใช่ไหมคะ ส่วนข้างหลัง he might have a better job he might have a better job สังเกตนะคะสิ่งที่ครูใช้ he might have ไม่ใช่ could หรือว่า might แล้วตามด้วย have บวก verb 3 มันไม่ใช่ type 3 ใช่ไหมคะ แต่มันเป็น type อะไรคะ ตรงนี้มันจะเป็น type 2เป็นการผสม type นะคะ เพราะฉะนั้น if clause ที่เรารู้จักว่ามี type 0 1 2 3 เนี่ย ไม่ได้มีแค่นั้นแล้วนะคะ มันสามารถที่จะผสม type ได้ด้วยนะคะ ก็คือเป็น type 3 มาคู่กับ type 2 แล้วความหมายคืออะไร คือเหตุการณ์ในอดีตเนี่ย if he had completed his bachelor degree เนี่ย ถ้าเขาได้เรียนจบปริญญาตรี ถ้าเหตุการณ์ในอดีตคือถ้าเขาเรียนจบปริญญาตรีเนี่ยนะ he might have a better job ปัจจุบันเนี้ยเขาก็คงจะได้งานที่ดีกว่านี้ อันหมายความว่าเหตุการณ์ในอดีตส่งผลมายังปัจจุบัน โอเคไหมคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาได้งานดีกว่านี้ไหม ไม่ เพราะว่ามันต้องตรงข้ามกับความเป็นจริงในปัจจุบัน ถูกไหมคะ ส่วนข้างหน้าก็คือเป็นอดีต แต่ก็ตรงข้ามกับความเป็นจริงในอดีต เพราะจริงๆ แล้วเขาก็ไม่ได้จบปริญญาตรี ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือการผสม type นะคะ 3 กับ 2 ว่าเหตุการณ์ type 3 คือเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมันได้ส่งผลมายังปัจจุบันนะคะ โอเค ทีนี้เรากลับมาที่ประโยคของเรานะคะ And if Jeff had listened to the teacher attentively ถ้าเจฟเนี่ยได้ฟังคุณครูอย่างตั้งใจเนี่ย ตอนนี้เขาก็คงจะมีคำตอบให้กับคำถามไปแล้ว หรือว่าก็คงจะรู้คำตอบไปแล้ว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ would have known ได้ไหม ไม่ได้นะคะะเราต้องกลายมาเป็น would know ซึ่งเป็น type 2 นะคะ เป็น type 2 ก็จะเป็นลักษณะของการผสม type นะคะ ก็คือ 3 มาคู่กับ type 2 โอเคไหมคะะจากการแปลออกมาเนี่ยความหมายของ type นี้เนี่ยก็จะให้ความหมายที่ชัดเจนนะคะโอเค ทีนี้มาสรุปรวมๆนะคะ อีกทีหนึ่งว่าเวลาเราใช้เป็น mixed conditional นะคะครูใช้คำว่า mix ก็คืออผสมกันนะคะ mix conditional conditional ก็คืออพูดง่ายๆก็คือ if clause ที่พวกเราคุ้นเคยนั่นแหละนะคะทีนี้โครงสร้างของเขาเนี่ยก็จะเป็นข้างหน้าเราเป็น if clause ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น past per ก่อนเนาะครูเขียนเป็น had บวก verb 3 ไปเลยนะคะ past perfect นะคะตรงนี้เป็น type 3 ปุ๊บข้างหลังอีกประโยคนึงประโยคหลักก็จะเป็น subject แล้วก็บวก would ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น type 2ก็จะเป็น would แล้วบวก verb 1 นะคะหรือบางครั้งอาจจะเป็น would be แล้วบวก verb ing ก็ได้นะคะแต่เอาเป็น standard ก่อนแล้วกันว่าเป็น subject แล้ว would บวก verb 1ก็จะ full stop นะคะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ด้านหน้าคือ type 3 แล้วก็ผสมกับ type 2 ความสัมพันธ์คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตใน type 3 ได้ส่งผลมายังปัจจุบันนะคะ ซึ่งเป็น type 2 เราก็จะเข้าใจประโยคนี้ได้อย่างแจ่มแจ้ง เห็นไหมคะว่าโจทย์ข้อนี้ดูเหมือนจะง่ายนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะตกหลุมพรางโจทย์ได้ง่ายๆนะคะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่จะตอบข้อ B ใช่ไหมคะ หรือบางคนถ้าคิดว่าเป็น type 2 ทั้งคู่ได้ไหมเพราะรู้สึกว่าข้างหลังมันมีคำว่า now ต้องเป็น type 2 ก็เลยจับคู่ข้างหน้าว่าต้องเป็น type 2 ก็อาจจะมาเลือกตอบ D dog ด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นมันมีหลุมพรางแบบอยู่ 2-3 หลุมใหญ่ ๆ ให้เราเลือก แต่จริง ๆ แล้วโจทย์ข้อนี้นะคะจะต้องเป็นการผสม type นะคะ ก็คืออฝากไว้ให้น้องๆได้ทบทวนด้วยแล้วกันนะคะว่ากรณีที่เป็นผสม type mix conditional เนี่ยก็คือการผสมระหว่าง type 3 กับ type 2 ก็จะมีลักษณะการใช้ตามที่ครูบอกนะคะ